สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะมากราบอัฐิของคุณพ่อนะคะ นี่ค่ะ ที่คุณพ่อจารย์นนท์ลือชานะคะ ค่ะก็ทำไว้ให้ท่านนะคะ นี่เป็นศาลาที่ ดิฉันนะคะทำให้คุณพ่อนะคะ หลังจากที่ท่านป่วยนะคะ ด้วยโรคมะเร็งแล้วก็เสียชีวิตไปนะคะก่อนหน้านี้ท่านก็เป็นพระนะคะ แล้วก็ทำเป็นกุฏินะคะ หลังน้อยสวยงามมากๆค่ะ ให้ท่านได้ อยู่อย่างสบายถึงแม้ว่าจะหลัง หลังอ่า หลังจากที่ นะคะ ที่เสียชีวิตไปแล้วท่านก็ได้อยู่ในที่ที่สวยงาม เต็มไปด้วยต้นไม้ ร่มรื่นนะคะนี่ค่ะ ต้นไม้พวกนี้นะคะต้นเล็กๆอยู่นะคะก็ท่านเป็นคนที่ปลูกนะคะ ปลูกแล้วก็ รดน้ำนะคะ ชาวบ้านก็ช่วยปลูกด้วยแต่ท่านน่ะช่วยรดน้ำจนต้นไม้พวกนี้ มันสวยงามแล้วร่มเย็นร่มรื่นแล้วตรงนี้เป็นลานธรรมนะคะเป็นลานธรรมที่ ที่ทางทางวัดน่ะใช้เป็นที่ปฏิบัติธรรมนะคะเวลามี นะมีการปฏิบัติธรรมนะคะก็จะมีพระมาจากหลายที่สถานที่นะคะแล้วก็มา เนี่ยค่ะมา ทำปฏิบัติธรรมตรงนี้แล้วก็มีพระประธานด้านโน้นนะคะตรงนี้แล้วก็มีพระอันนี้มีพระอยู่ใช่ไหม มีพระค่ะมีพระมาพักนะคะนี่ค่ะทำ จะมาดีจังเลยเนาะ ค่ะ ค่ะคุณผู้ชม มาชมด้านนี้นะคะ เนี่ยร่มรื่นมากเลยแล้วก็มีหลวงตานะหลวงตาอีกคนนะคะที่พักอยู่ด้านนู้นนะคะแกเป็นคนเนี่ยทำ ทำการ์เด้นนะสวยมากเลย ค่ะ นั่น นั่นหรือเปล่า โอ้ย sorry
โอ้มาแต่เหิงอีกอืม
เนาะ ทำไมเป็นอย่างเงี้ยไปแล้วเนาะ
ไปละ
เงือดไหล
มาแต่เหิงอีก
มาได้ประมาณอาทิตย์กว่านี่แหละ
โอ
เพื่อน้ คุณผู้ชมไม่ทำกำลังทำวิดีโออยู่นี่เพื่อนที่เรียนด้วยกันนะคะคุณสามีเสียชีวิตเนาะ
โหนั่นเนี่ย อ๋อ
โอ้เสียใจด้วยนะเพื่อนโอ้ยตายแล้ววันนั้นน่ะก็แบบทำบุญพ่อนะแกก็ช่วยดีดีเราว่าจะไปหาอยู่แต่ยังไม่ว่าง
อืม อืมบ่เป็นหยังจ้า
เดี๋ยวไปคุยด้วยเนาะอืม
มาหาเพิ่นเฮ็ดบุญพร้อม
ใช่ไหม เอาเอาเอาดูกไว้ไหนอ่ะ
นี่แหละ
โอ้ยเนาะ
เราก็เลยสิมานี่
ไปไปสวรรค์ไป ไปพักผ่อนไม่มีความสุข ไปอะไรเงี้ยเนาะ
มาผู้เดียวบ่เนี่ย
ค่ะมากับตานั่นแหละตาก็นอนอยู่ค่ะ ค่ะเพื่อนๆค่ะ <laughs> นี่เพื่อนสาวอยู่ที่โรงเรียนโรงเรียนชั้นเดียวกันนะคะนี่คือดูกของพ่อเรานะคะนี่คือคือแม่พ่อแม่ใช่ไหมคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะไหนคะ
อืม พ่อแม่กับแฟนอยู่นี่ล่ะ
อืมไหนอ่ะโอ้ยแกชื่ออะไรนะสวัยใช่ไหม
จ้า
สวัสดีค่ะคุณสวัยโอ้ยน้องก็แบบ ขอให้มีแต่ความสุขนะคะ บนโลก อ่า ที่ไปนั่นแหละ ถึงเวลาพวกเราก็ตามไป
ให้พ่อเอ้ยหลับแกงเสียง
ค่ะไปกันทุกคน พวกเราผ่านมาเพื่อ
ปล่อย
เพื่อที่ มาสร้างความดี ความดีของท่านน่ะ เราจะจดจำไป ตลอดไป นี่ค่ะ อันนี้ภรรยานะคะ ก็หยาดน้ำให้นะคะ
อืมปล่อย
ค่ะ แกอายุเท่าไหร่นะ ห้าสิบสี่ใช่ไหม
ห้าห้าสิบแปด
ห้าสิบแปด อ๋อ ค่ะ ลูกได้กี่คนนะ
สองจ้ะเฮ็ดงานเบิดแล้วล่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ลูกก็โตแล้วเนาะ ลูกก็สบายแล้ว
จบเบิดแล้วจบเบิดแล้ว
ค่ะ เออ โอเค นะ โอเค เดี๋ยวถ้าว่างไปเล่นด้วยนะ ค่ะนี่มาทำคอนเทนต์
จ้า อ
<laughs> มาไหว้พ่อ
ืม
ค่ะ มาก็จะมาทำไหว้ไปไหว้ เพราะพิมพ์ที่ระลึกว่าเราอยู่ไกลใช่ไหม ไม่ได้มาบ่อยเนาะ ค่ะแม่นะ
มาเรื่องลูกบ่
จ้า ก็ไปขึ้น ไปขึ้นศาลไปอะไรนะนั่นแหละ ค่ะ ทำไปตามขั้นตอน
คุณตาเพิ่นอยู่นี่
ค่ะ ตาอยู่นี่ก็นั่นแหละ อยู่นี่แหละ ตรงที่แกเคยอยู่นี่แหละ ต้นไม้พวกเนี้ยนะ ก็ ก็พูดอยู่เนี่ยว่า เมื่อก่อนต้นเล็กๆอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
ที่ชาวบ้านช่วยกันปลูกนะ แกเป็นคนดูแลไง รดน้ำพรวนดิน จนมันโต พอโตแล้วก็ให้ความร่มรื่นกับมนุษย์ ถูกไหมคะ ดีมาก ค่ะ
ปะ
โอเคขอบคุณค่ะ
เราไปเฮ็ดให้ขอบคุณหลายๆ
จ้าจ้า เดี๋ยวเจอกัน กลับยังไงเดินกลับเหรอ
เดินกลับเพราะว่าเราขับรถใหญ่บ่เป็น
จ้า
มอไซค์เราไปต่อของเราก็เลยบ่ขับมา
จ้า สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ก็นี่แหละค่ะ สถานปฏิบัติธรรม ไปไหว้หลวง หลวงพ่อก่อน